สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาลองทำความสะอาดนะครับ หรือว่า เอาสนิมเขียวนะครับ ออกจากตัวองค์พระนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะฮะ นี่คือตัวองค์พระนะครับ คือ พระเนี่ยนะครับ โดยตัวเนื้อพระแล้วเนี่ยเป็นทองแดงนะครับ ทีนี้ก็จะเกิดสนิมเขียว เพราะว่าอาจจะโดนความชื้นบ้าง จัดเก็บไม่ดีบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยหลายท่านก็ ใช้น้ำมะนาวบ้าง ใช้ลอนสันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถามว่าออกไหม ผมเคยใช้มันก็ไม่ได้ออกนะครับ ไม่ได้ออกตามซอกตามอะไร มันไม่ได้ออก พอไม่ได้ออกเนี่ย พอมันมีเศษสนิมอยู่เนี่ย <coughs> แล้วออกไม่หมดเนี่ย มันทำให้กลับมาเป็นสนิมใหม่นะครับ ไม่นานนะฮะ มันก็จะเป็นสนิมแล้วก็ลามไปเรื่อยๆเหมือนเดิม เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยลองเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะ ผมออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับกับน้ำยาตัวนี้ นะครับ เป็นแกลลอนประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือหน้าตาของมัน ส่วนราคาเนี่ย ก็หลักร้อยฮะ หลักร้อยร้อยนิดๆนะครับ ทีนี้การใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไร นะครับ นะ ดู อันนี้หนึ่งแกลลอนนะครับ เขาก็จะเขียนว่า อะไรเนี่ย ผลิตภัณฑ์ยี่สิบแปดสำหรับทาสนิม อะไรเนี่ย พร้อมเคลือบฟอสเฟตกันสนิม อ่า ก็คือ ทำสนิมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ พอลอกสนิมเสร็จปุ๊บ มันก็จะเคลือบไปในตัวนะครับ ทีนี้ การใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไร ก็คือเอาน้ำยาตัวนี้เทลงเป็นภาชนะนะครับ แล้วก็จุ่มหรือว่าแช่ องค์พระลงไปนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะเท น้ำยานะครับ ลงพอประมาณ ก็คือกะว่าให้ จุ่มให้ จริงๆน้ำยาตัวนี้ใช้ได้หลายรอบนะฮะ ใช้ได้หลายครั้ง นี่ผมก็จะทำให้จุ่ม ตัวองค์พระ อ่ะ โอเคนะ อันนี้คือองค์พระนะครับ แล้วก็แช่ไปเลย จุ่มลงไป นะ เห็นไหมครับ ก็จะมีฟอง ก็มาดูกันนะ ว่าผมจะแช่พักประมาณ สามนาทีนะครับ แต่ว่าในตรงนี้เขาบอกว่า สิบนาทีจนพอใจนะครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ย ทาทิ้งไว้ สิบนาทีแล้วเช็ดออกจน หรือทำซ้ำจนพอใจนะครับ อ่า นี่ผมก็จะลอง เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่า เนี่ย ก็จะเห็นแล้วนะฮะว่าสนิมเขียวมันเริ่มออกละ อืม นะครับ อันนี้คือผมใช้น้ำมะนาว ก็ปรากฏว่าน้ำมะนาวน่ะมันเสียเวลาแล้วก็มันออกค่อนข้างยากแล้วก็มันกัด กัดเยอะเลยนะ คือผิวเนี่ยมันก็จะเป็นทองดำ รมดำเนี่ยก็จะหายไปเลยนะ ในเมื่อทองรมดำหายไปเนี่ย ก็คือมันก็จะเป็นผิวเปิดอะครับ แต่น้ำยาตัวนี้ผมคาดว่านะ น่าจะกัด ผิวชั้นนอกเหมือนกันนะอ่าแต่มันก็จำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กัดแบบนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ องค์พระเนี่ยนะครับ ไม่ใสนะครับ พอไม่ใสแล้วเนี่ย ไม่สะอาดแล้วเนี่ย มันจะ กลับมาเป็นสนิมเหมือนเดิมนะครับ โอเค หลังจากผ่านไป สี่ นาทีนะครับ เออไม่ใช่สี่นาที สามนาทีประมาณนะครับ สนิมเนี่ยออกหมดนะครับ ทั้งในซอกนะครับ ในแขนเนี่ยนะครับ ออกหมดเลย แต่ ผิว ผิวรมดำเนี่ยของตัวองค์พระเนี่ยนะครับ ก็ลอกออกไปด้วยนะครับ อืม แต่ว่า ก็เพื่อนๆก็ต้องลองดูนะครับ คือถ้าถ้าสนิมไม่เยอะนะครับ แล้วก็เป็นพระเหรียญธรรมดานะครับ ซึ่งไม่มีซอกอะไรเยอะแยะเหมือนแบบองค์เนี้ยนะครับ ก็จะสามารถใช้วิธีอื่นได้ เช่น อาจจะไปแช่ น้ำมัน อ่า อะไรนี่ แช่ครีม ทาผิวอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งวันอะไรเงี้ย ก็มีหลากหลายนะครับ เพื่อนสมาชิกที่เขา สามารถทำได้ แล้วก็เนื้อผิวไม่เสียนะครับ แต่ว่า ด้วยด้วยองค์เนี้ยนะครับ เป็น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 องค์ นะครับ เป็นเต็มองค์ แล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ มีซอกมีอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นเนี่ย การที่จะเอานั้นมาทำเนี่ย เอารอนสัน เอาอะไรมาทำเนี่ย ผมผมลองทำหมดแล้ว แต่ว่าไม่ออกนะครับ ก็ใช้วิธีจุ่ม จุ่มน้ำยาเลยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าพระแพงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆก็ต้องหาวิธีอื่นนะครับ อันนี้ก็คือทำให้ผิวผิวเดิมๆเนี่ยเสียอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ก็ต้องทำเพราะว่า ดูดิฮะ รายละเอียดเขาเยอะมากอะครับ นี่ฮะ ศีรษะองค์พระนะครับ ฐานนะครับ ซอกแขนของตัวองค์พระเนี่ยนะครับ ค่อนข้างมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่จะทำให้ ออกได้หมดนะครับ อย่างที่บอกฮะ ถ้าออกไม่หมดก็คือมันก็จะกลายเป็น กลับมาเป็นซ้ำอะนะฮะ อืม โอเค โอเคครับ ก็ขอจบ นะครับ การ นำสนิมเขียวนะครับที่ตัวองค์พระออกนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับด้วยน้ำยา ที่เห็นตรงนี้นะอันนี้ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่ว่าของผมเนี่ยผมอยู่ในบริษัทแล้วก็เจอ น้ำยาตัวนี้นะครับก็เลยลองลองเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อท่านใด อยากจะหาซื้อแล้วก็มาทำได้แล้วก็ทำนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผิวองค์พระก็ต้องเสียนะครับ อ่าผิวองค์พระเสียแต่ว่าเมื่อกี้ที่เอาขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า ตัวเนื้อนะฮะเนื้อทองแดงเนี่ยไม่ไม่ไม่เสียนะครับ อ่าเนื้อทองแดงไม่เสียเพราะนั้นเนี่ย ก็ ก็ ซึ่งสมาชิกก็ลองดูนะฮะว่า อ่าควรทำกับพระท่านหรือเปล่านะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเป็นพระทั่วไปผมก็ใช้วิธีนี้มันก็น่าจะโอเคกว่าเพราะว่าหนึ่งประหยัดเวลาสองก็คือทำสะอาดได้หมดจดกว่านะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอจบการ นำสนิมออกนะครับจากตัวองค์พระไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ